อะไรทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กันในแบบของ Revolution กันอีกเช่นเคยครับในวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวพลังของไททันหญิงนะครับแล้วก็จะรีวิวพร้อมกับ skin ทั้ง 3 ตัวไปในคลิปเดียวเลยนะครับก็คือ มันจะมีอยู่3 skin ครับก็คือจะมี Default แล้วก็ skin Eater อันนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Battle Pass นะเดี๋ยวผมจะ ให้เข้าไปดูในเกมตัวเต็มด้วยนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะไปเริ่ม ดู ลงสนามจริงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ skill กับ Resonance ก่อนครับซึ่ง skill เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หลักๆเนี่ยมันจะมีที่เป็น skill เนี่ยจะมีอยู่ 5-6 skill นะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ เช็คอันนี้นะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับการ กรีดทั่วไปนะครับแล้วก็จะเพิ่มเลือดเนาะ โอเค อย่างต่อมาก็จะเป็น roundhouse kick นะครับก็คือเตะ นั่นเองนะครับก็จะเพิ่ม damage 290% นะครับ สำหรับการใช้ skill นี้นะอันนี้ก็จะเตะไวๆนะครับ ต่อมาจะเป็น Mimicry นะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ การ Copy Passive Skill ของไททัน จู่โจมกับไททันเกาะนะครับแต่อันนี้เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ พลังในตัวไหนนะครับถ้าเป็นไททันจู่โจมเนี่ย เราจะได้stat เพิ่มขึ้น 15.4% ครับถ้าเกิดว่าเวลตันนะในการใช้พลังแข็งตัวนะครับแล้วก็จะเพิ่ม cooldown skill เนี่ย 7.4 วินะครับก็คือจะ เพิ่ม cooldown เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอย่างต่อมาก็จะเป็นไททันเกาะเนาะอันนี้ก็จะเพิ่ม เกาะให้เลยเนี่ย 15.4% นะครับในการซับ damage นะระหว่างนั้นก็จะเพิ่มระยะเวลาในการใช้แข็งตัวเพิ่ม 15 วิด้วยนะครับก็ค่อนข้างดี โอเค อย่างต่อมาก็จะเป็น side kick นะครับอันนี้ก็จะ เบากว่าตัวนี้นะครับ แต่อันนี้มันจะเหมือนกับว่าจะเตะเป็นวงกว้างนะแต่อันนี้จะ โดนตัวหนึ่งแน่ๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ตัวไหนลอยแล้วไป ไททันตัวนั้นลอยเนี่ยแล้วไปแบบว่าทับอีกตัวนึงก็จะโดน damage ไปด้วยนะครับคิดว่านะ อันนี้ก็การแข่งตัวนะครับ ก็ stat ประมาณนี้เลยนะครับ อย่างต่อมาก็จะเป็น grapple อันนี้เดี๋ยว ใช้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็น่าจะ เป็นการจับทุ่มนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วน Crimson Bloom อันนี้ผม ไม่มั่นใจว่ามันต้อง เป็นในส่วนของ ตระกูลเฉพาะหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวเช็คให้ ส่วน Resonance ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแตกต่างจาก ไททันอันอื่นนะครับ โอเคไม่ค่อยต่างอะไรก็ช่างมันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตอนเริ่มเนี่ยผมจะใช้เป็นในส่วนของ skill skin ธรรมดาก่อนนะครับไอ้พวกนี้ยังไม่เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้าน mission แล้วกันเนาะ เป็นในส่วนของ Outskirt นะครับ โอเค skirmish อันนี้ แล้วก็ ผมจะเลือกเป็น Nightmare แล้วก็ Oddball นะครับ อ่ะเลือกเสียนี้ด้วย อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง perk ผมจะใช้เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ อาร์วออะไรประมาณนี้นะครับก็จะเพิ่ม ในส่วนของ พลังโจมตี damage นะครับก็อาจจะแรงกว่าชาวบ้านทั่วไปเนาะหรือไม่ก็ดูจากตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเพิ่ม damage 42,000นะครับสำหรับ บิวรหัสนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะครับก็เป็นของ มี คนใจดีให้ยืมมารีวิวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ไปแล้วนะเมื่อกี้ผมเพิ่งเข้ามาปุ๊บโดนไททันจับแล้วนะครับเกือบตาย ตอนตายก็ไม่ใช่รหัสผมเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะเริ่มฟาร์มในส่วนของ อะไรอะ บาร์ไททันก่อนนะครับโอเค ประมาณนี้น่าจะพอนะผมคิดว่าแล้วก็ใช้ skill นะครับ โอเคเริ่มหลอดพอดีนะครับแล้วก็ แปลงร่างได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอันนี้แบบนี้เนาะ ถ้าวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเดินก็ประมาณนี้เนาะ แบบนี้นะครับ skill หนึ่งก็จะเป็น skill แข็งตัวนะครับ โอเคมันก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะเปลี่ยน ต่อยไวมากเลยนะ แล้วก็หมัดเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าออร่าสี แดงๆที่มือนะครับ ไม่ใช่เนี่ยอันนั้นน่าจะเป็นCrimson Bloom นะครับเป็น passive stat เนาะเอ้ยไม่ใช่ passive เป็น passive skill นะครับโอเคก็ต่อยไวมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปหาตัวที่เหลือก่อนครับ skill ต่อมาก็จะเป็น side kick นะครับโอเค แบบนี้นะครับน่าจะเป็น side kick เนาะ skill ที่4จะเป็น roundhouse นะครับแบบนี้ ก็จะเป็นเตะเป็นวงกว้างนะครับ skill 3ของสล็อตนี้ก็จะเป็นในส่วนของชิคนะครับ ก็จะเป็นการ ตะโกนนั่นเองนะครับ อ่ะเราก็ใช้ไปเลย กรีดไวแล้วก็กรีดสั้นนะครับไม่นานมาก ไม่นานเหมือนเอเลน ก็ค่อนข้างดีนะผมคิดว่ามันอะไรอะ ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ฮิวเร็วด้วย skill 5น่าจะเป็น eject นะผมคิดว่าเดี๋ยวลองดูว่าใช่ไหม ใช่นะครับ เป็น eject ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ skill อันนี้ ซึ่งมันยังเหลืออีกหนึ่ง skill นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ใช้ให้คนดูดูเนาะ เดี๋ยวผมจบงานตรงนี้ก่อน ก็จะเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับ skill ที่มีประโยชน์ก็จะมีแข่งตัวแล้วก็เตะอะไรพวกนี้นะครับ แต่แข่งตัวนี่ควรเอามานะผมคิดว่าการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้ากดเร็วๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างไวมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้อันนี้ด้วยเนี่ยก็จะ เร็วกว่าเดิมอีกนะครับ รวมเก็บกีด้วย ก็จะ ซอยถี่เลยนะครับ มันเลยนะทีนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากดปุ่ม R เนี่ยก็จะทำการเตะต่ำนะครับ โอเค ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปปิดงาน อีกตัวสุดท้ายกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดเข้าไปดูอีก skin หนึ่งพร้อมกับ เหลือ skill สุดท้ายนั่นเองนะครับ การวิ่งมันดูเหมือนจะไวแต่ก็ วิ่งช้ากว่าไททันเกาะที่ปลดเกาะนะผมคิดว่านะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ย จะไปดู skin แล้วก็ skill สุดท้ายกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาโผล่กันในส่วนของด่านแอนนี่นะครับ จะได้ไวๆด้วยเนาะ แล้วก็ท้ายคลิปผมว่าจะ ลง raid ให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ raid เป็น raid แอนนี่ล่าสุดเลยแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวแปลงร่างเลยนะครับ แปลงร่างเลย เหลือ skill grapple ครับ อันนี้เป็น skill เอ้ยไม่ใช่ เป็น skin mage นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเตะอันนี้ออกไปก่อน ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ skill 5จับแบบนี้นะครับ แล้วก็ กระทืบ เอ้ย จับทุ่มซ้ำนะครับ โอ้ยแหลกนิดนึง อันนี้ก็จะน่ารักสุดๆเลยนะครับ เอวขอดด้วยนะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้มันจะ เคลียร์ให้มัน เคลียร์ไวมากนะครับ อ่ะ skill grapple อีกทีครับแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยู่ในวงเนี่ยมันก็จะโดนตัวอื่นไปด้วยนะครับมันเป็น skill AOE แต่ว่าจับแค่ตัวเดียว นี่แบบนี้นั่นเอง ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับ skill แอนนี่เนาะเดี๋ยวต่อไปก็จะไป รีวิวพร้อมกับ ลง raid ครับ ถ้าเกิดว่าจับไม่โดนก็จะ cooldown แป๊บเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน raid พร้อมกับ skin สุดท้ายกันนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ผมขอไม่ข้าม cutscene นะเพราะว่าไม่อยากลดเลือดเนาะ map ไม่โหลดด้วยอ่ะ phase แรกก็จะเป็น เออไม่ทันละ อ่า ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น โอเคได้ละผมจูนติดละ นี่อย่างนั้นก็ไม่พลาดเยอะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ข้ามเนี่ยแล้วกด Quick Event เราก็จะได้บาร์มาเพิ่มเยอะเลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ควรข้ามนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาในการปั๊มเกจจากแอนนี่นะครับเพราะว่ามันไททันรอบตัวไม่มีนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครมีตระกูลเฮรอสเนี่ยก็จะ เรียกว่าฟาร์มอุ้ยตาบอดเลยเหรอ ก็จะ ฟาร์ม raid ได้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันแรง นะครับสำหรับ ตระกูลเฮรอสเนาะ โอ้คนดูมองไม่ค่อยเห็น อ่ะแปลงร่างได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะลงไวแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็น skin Battle Pass นะครับ ประมาณนี้เป็นเหล็กๆนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ไป ใช้ skin mage ดีกว่าครับน่าจะน่ารักกว่า อ่ะเดี๋ยวผม ลงให้ดูนะครับว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนครับสำหรับ raid แอนนี่ในการใช้ตัวแอนนี่ลงครับ ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ skill จับใช้ไม่ได้กับแอนนี่นะครับ ซอยไวมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใน Crimson Bloom เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะต่อยอย่างเดียวนะครับ โอเคเราก็รอเอเลนเนาะ ตีแม่งก่อน แล้วก็ซอยเลยนะครับ นี่นะครับแป๊บเดียว 28% แล้ว แล้วก็การกินผมชอบในการกินมานะมันแบบว่าไม่ใช้เวลานานครับเพราะว่ามันจะได้อยู่มีเวลาใช้ buff ตระกูลฟิตด้วยเนาะถ้าเกิดว่าใครมีตระกูลฟิตครับ นี่นะครับซอยได้เลย โอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมขอ skip แล้วกันเนาะ ไม่ต้องกรีด เตะไปโอ้ย skill แรงมากนะครับ โอ้ย เออ ใกล้จะตายแล้วนะครับ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ raid แอนนี่เนาะผมเปิดให้เขาแล้วกัน อ๋อฮะ โอเคก็เกลือไปตามระเบียบนะครับสไตล์ดวง DrakeArmy โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ แอนนี่ นะครับแล้วก็ raid แอนนี่เนาะก็ เป็นตัวที่ดีนะครับเข้ามาแทนที่ ไททันจู่โจมได้เลยนะครับเพราะว่า damage มัน เรียกได้ว่ารีดได้ไวมากนะครับแล้วก็ skill ไวนะครับไม่ลีลาเหมือนเอเลนเนาะ ถ้าใครชอบตัวนี้ เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะก็น่าจะชอบกว่าเดิมนะครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของ skill Copy Passive จากไททันตัวอื่นด้วยก็เพิ่มโกงขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เราจะ เรียกได้ว่าเราจะสามารถบิวแตกต่างจากคนอื่นได้นั่นเองนะครับ ก็ในอนาคตก็รอดูว่ามันจะแบบว่าก๊อป ตัวอื่นเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีอยู่แค่3ตัวนั่นเองนะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปใน รอบในครั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์เนี่ยเอ้ยใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้ารู้ก็จะตอบให้ถ้าไม่รู้ก็ อาจจะกดใจแล้วก็ไม่ได้ตอบนะครับหรือก็จะพิมพ์ไปตรงๆว่าผมไม่รู้นะครับ โอเคก็ สำหรับอัปเดตนี้ก็เล่นกันให้สนุกนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับไปละ